ได้จุด
โอ้เรา
ไว้นะครับ FC เมื่อกี้สักครู่นี่
ไข่บ่ได้เลยวะ
เดี๋ยว
กว่าจะมา
อาจารย์จุดไว้แล้วครับเนี่ยนะครับ จุดไว้แล้วก็เลยไปเที่ยวต่างประเทศ
กินไอติมไหมล่ะ
มาแล้วยัง
กินไอติมอาจารย์เลี้ยง
มาแล้วบอกคุณไก่
ยังรอ
เอาโลด
อ๋อรอก่อนครับเลขกำลังจุด
ไอไอไอติมผมจะกินไอติมไปกินด้วยอาจารย์เลี้ยง
อาจารย์จะเลี้ยงไอติมด้วยครับ
แล้วจ่ายเองไปกินไอติม
โอ้กำลังมาบ่เนี่ย FC กำลังมาเด้อจ้ะอ่าสาธุสาธุ
เออ อาจารย์เลี้ยง เป็นเป็นเพียงแนวทางเก้ากับหกตัวเดียวกันได้อก็
แปดแปดเก้าศูนย์ อาจารย์ว่าเก้าหกตัวเดียวกันครับ
เดี๋ยวให้ให้ เก้ากับหกตัวเดียวกันเดี๋ยวให้ออกมาก่อน
เดี๋ยวดู
ศูนย์ครับ
ศูนย์เหรอ
ศูนย์หรือเปล่าดูก่อน
ศูนย์
โอ้โหเนี่ย
ก่อนเรา
ไม่ใช่หวยลาวจะมาเก้าศูนย์อีกแล้วบอก
โอ้ถ้าเก้าศูนย์มาอีกก็
มาตามหวยไทย
เก้าศูนย์ครับ
อ่ะ
นี่นะครับเด้
แปดเก้าศูนย์ F ครับอาจารย์
อ ครับ นี่ก็จะเป็นแปดแปดเก้าศูนย์นะครับอ่าเพื่อนบ้านนะครับ
แปดเก้าศูนย์
วันนี้
เพื่อนบ้าน
ตามเราตามเรา
โอ้แปดเก้าศูนย์จริงๆเลยชัดมาก โอ้จะมาอีกบนนี่
แมนที่อยากเลยไม่อยาก
โอ้เก็บตกนะครับ FC เลย ไปเที่ยวลาวเด้อ FC วันนี้นะครับแปดเก้าศูนย์ไปเที่ยวลาวกันนะครับอ่ะ
เดี๋ยวงวดหน้าก็ทางทางแม่กัมพูเชีย
นะแปดเก้าศูนย์
มีอะไรไหมเนี่ยอาจารย์ติดธุระคนเยอะ
อืม
แปดเก้าศูนย์เด้อ FC เด้อนะแคปหน้าจอไว้เน้นๆนะครับอ่ะแปดเก้าศูนย์ครับเลขอาจารย์
ไม่กัดมั้งเนาะ
สาธุสาธุนะครับ
มันไม่มีฟันแล้ว
อืม
อ๋อมันเข้าแล้วเนาะ
แปดเก้าศูนย์นะครับอ่ะอาจารย์จุดให้นะครับแปดเก้าศูนย์
นั่งด้วยนั่งด้วย
FC นะครับ เมื่อกี้เลขเพื่อนบ้าน แต่มาดูเลขทะเบียนรถอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง ก็ตรงกับเลขธูปนะแปดเก้าศูนย์เลขทะเบียนรถเออเลขจุดธูปข้อเลขประจำวันนะ
เอาเงินมาถวายอาจารย์
เลข ที่เข้างวดที่แล้วศูนย์เก้าเต็มเต็มๆนี่ทะเบียนรถนะครับอ่ะ
ใหญ่
อาจารย์เลี้ยงไอติมนะครับอ๋อวันนี้มาอาจารย์เลี้ยงไอติมนะครับอ่ะครับโอ้มาจากทางไหนเนาะนี่เนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสิขอรภูมิบ่
ค่ะที่ที่คอนคุ้มมี
ยายพามาบ่
ไม่เคยมา
ยายพามา
อยู่สีขอแต่ไม่เคยมา
ถูกเลขบ่
ได้ถูกเลข
โอ้ยาย
อย่าง
ถูกเลขอะไรยาย
โอ้ยถูกลอตเตอรี่สองใบ
โอ้ถูกสองใบ
เท่าไหร่ละสองใบที่ได้
เอาหมดเลยบ่ยายไม่ได้แบ่งลูกแบ่งหลานใบหนึ่งถูกสองใบโอ้
พ่อค้าปิ้งไก่
อ๋อแสดงว่าถูกเยอะเนาะลอตเตอรี่ศูนย์เก้าคนถูกหลายเนาะ
ถูกหลายได้
อ๋อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เสียเออเลขลาวอาจารย์
จอดไปตรงต้นมะม่วงเดี๋ยวมันยศใส่นั่นเห็นบ่
เออสาธุ
เออ ยศใส่เลยได้นั่นล่างก็บอก
อืม
นี่รถรถเขากำลังมาใหม่ๆ
อ่ะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง FC เลขลาวอืม
เช่นย่ารถจอดนั่นยางม่วงมันจะตกใส่รถเขา
เราซื้อไม่ทันเลขลาว เออสาธุ สาธุ
ยางมะม่วงมันจะตก
ยังอยู่จ้ะ
สวยงามเนาะเลขงามครับ
เลขเดิมเลยเนาะแปดเก้า
แมน
แปดเก้าศูนย์จ้ะนี่
ลงตัวเก่าเลย
ยายไปดูยาย เลขลาววันนี้นะ
ยาย
อาจารย์จุดให้นะอ่ะยายไปกลมเบิกคักๆเลยอ่ะ
อาจารย์เลิศจุดไว้
อาจารย์จุดไว้ให้เราเพื่อ
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์แปดหกศูนย์นะยายเห็นตัวไหน
แปดเออเป็นหกเป็นหกก็ได้
หกก็ได้เนาะเลขตัวเก่านะเก้าศูนย์เลขรัฐบาลเลยตัวนี้
แมนเลขตัวเก่า เก้าศูนย์หกศูนย์
เก้าศูนย์หกศูนย์เนาะ
ได้จากอาจารย์แซม
ถึงหมดสนองทาบ
ไม่ใครเตรียมกระทูมกันบ่
สองใบเมื่อนี้เลี้ยงไอติมฟรีเนาะจ้ะ
มีแต่
โอ้มีคนถูกเลข
แอดมินนี่แหล้วเนาะ
เพราะว่าไม่ถูกแต่
เลี้ยงฟรีเลี้ยงฟรี
หัวเสาไฟฟ้าโบถูกฟังครับนี้
มีแต่เหลือแต่เสาไฟฟ้ากับหัวบ่ถึก
แล้วแต่เสาไฟฟ้ากับ ใครเนาะไม่
วันนั้นหนูมาขายไอติมแล้วก็ลง
อ๋อ ก็ได้สองใบเนาะจ้ะศูนย์เก้าจากอาจารย์แซม
รุ่นเก้าห้าเลยนะซื้อทะเบียนรถเลย
อ๋อ ซื้อทะเบียนรถด้วย
ห้าศูนย์เก้า
ทะเบียนรถก็มาเต็มเต็มๆเลยเนาะจ้ะ
ห้าศูนย์เก้าใช่
ทะเบียนรถก็มาเต็มเต็ม
อืม
เออเอ้ยน่าสิ
แม่ค้าไอติมก็ยังถูกลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ได้เลขมาจากไหนแม่ค้า
ได้เลขมาจากไหนครับ
จ้ะ
ของอาจารย์ค่ะ
อ่างของอาจารย์ได้เลขมาจากอาจารย์
ของของอาจารย์อาจารย์แซมเนาะ
จ้ะ
ครับอืม
ใส่ถั่วน้ำเด้อจ้ะใส่ถั่วน้ำของประโย
ใส่ผงชูรสน้ำบ่
นี่เด้อจ้ะ
ฮะ
นี่ได้ประโยได้เต็มฟรีจาก
อ๋อ
แม่ค้าขายไอติมเนาะจ้ะได้
ของลุงเอา เอาถ้วยเหมือนกัน
เอาเอาถ้วยมา
ลอตเตอรี่จากอาจารย์เนาะจ้ะศูนย์เก้าสองใบ
อืม ผมขนมปังเด้อจ้ะขนมปังไม่ใส่น้ำปลานะ
ได้จากอาจารย์แซม
ถึงหมดสนองทาบ
ไม่ใครเตรียมกระทูมกันบ่
สองใบเมื่อนี้เลี้ยงไอติมฟรีเนาะจ้ะ
ถูก
มีแต่
โอ้มีคนถูกเลข
แอดมินนี่แหล้วเนาะ
เพราะว่าไม่ถูกแต่
เลี้ยงฟรีเลี้ยงฟรี
หัวเสาไฟฟ้าโบถูกฟังครับนี้
มีแต่เหลือแต่เสาไฟฟ้ากับหัวบ่ถึก
แล้วแต่เสาไฟฟ้ากับ ใครเนาะไม่
วันนั้นหนูมาขายไอติมแล้วก็ลง
อ๋อ ก็ได้สองใบเนาะจ้ะศูนย์เก้าจากอาจารย์แซม
รุ่นเก้าห้าเลยนะซื้อทะเบียนรถเลย
อ๋อ ซื้อทะเบียนรถด้วย
ห้าศูนย์เก้า
ทะเบียนรถก็มาเต็มเต็มๆเลยเนาะจ้ะ
ห้าศูนย์เก้าใช่
ทะเบียนรถก็มาเต็มเต็ม
อืม
เออเอ้ยน่าสิ
แม่ค้าไอติมก็ยังถูกลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ได้เลขมาจากไหนแม่ค้า
ได้เลขมาจากไหนครับ
จ้ะ
ของอาจารย์ค่ะ
อ่างของอาจารย์ได้เลขมาจากอาจารย์
ของของอาจารย์อาจารย์แซมเนาะ
จ้ะ
ครับอืม
ใส่ถั่วน้ำเด้อจ้ะใส่ถั่วน้ำของประโย
ใส่ผงชูรสน้ำบ่
นี่เด้อจ้ะ
ฮะ
นี่ได้ประโยได้เต็มฟรีจาก
อ๋อ
แม่ค้าขายไอติมเนาะจ้ะได้
ของลุงเอา เอาถ้วยเหมือนกัน
เอาเอาถ้วยมา
ลอตเตอรี่จากอาจารย์เนาะจ้ะศูนย์เก้าสองใบ
อืม ผมขนมปังเด้อจ้ะขนมปังไม่ใส่น้ำปลานะ